ในเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่สื่อกระแสหลักหลายต่อหลายช่อง นำเสนอเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่ครบถ้วน ทำให้ผู้ชมผู้ฟังหลงประเด็นจึงเกิดอคติต่อข่าวที่สื่อไม่ได้นำเสนอข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาณวันนี้มีคนคนหนึ่ง กล้าที่จะออกมานำเสนอข่าวในมุมมองที่แตกต่างออกไป เพื่อทำให้ผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้เรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่ขาดหาย ติดตามชมรายการกริชชีวิตกลับด้านทางช่องกริชโพสต์ชาแนล
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ Facebook Live กับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับในรายการกริชชีวิตกลับด้าน เพื่อนๆครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับถึงเรื่องความ ที่ บุคคลคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง อ้างตัวว่าเป็นมือปราบอลัชชีนะครับ ผมใช้คำว่าอ้างตัวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เขาคนนี้ไม่ใช่มือปราบอลัชชีนะครับ เขาเป็นคนธรรมดานะครับที่ สร้างคอนเทนต์ให้กับตัวเองเพื่อได้มีชื่อเสียงโด่งดัง เท่านั้นเองนะครับ แล้วหลังจากที่คนคนนี้เขามีปัญหา ไปบุก หลวงปู่แสงนะครับซึ่งเป็นการกลั่นกรองเป็นการเตรียมการ เป็นการสอบหาข้อมูล เรียบร้อยแล้วว่าหลวง ปู่แสงท่านเป็นใคร เขาก็กะว่างานนี้เขาจะต้องดังเขาต้องเกิด ถ้าเกิดว่า จัดการกับพระระดับหลวงปู่แสงได้ หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปสักพักหนึ่ง แล้ววันนี้ เขาก็ออกมา ต่อปากต่อคำ กับ เขาใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ คำนั้นก็คือว่า ต่อปากต่อคำกับรัฐมนตรี นะครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงให้กับหมอปลาฟัง นะครับว่า อย่าสับสน ในชีวิต อย่าสับสน ในเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ อ่านหนังสือให้แตกครับ ตีบทให้แตก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตมีบันทึกด้วยเพราะจะนำคำพูดของหมอปลา มาอ่านให้ฟังนะครับ หมอปลาบอกว่า อย่าผูกขาด หมอปลาก็เป็นพุทธศาสนิกชน เป็นชาวพุทธเหมือนกัน ถ้ามาตรการและกลไกในการป้องกันมิให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา มันทำงานและเปิดโอกาสให้ พุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในมาตรการหรือกลไกดังกล่าว มันก็จะไม่มีใครวิ่งมาหาหมอปลาหรอก กฎหมายเขายังแก้ไขปรับปรุงแล้วเครื่องมือกลไกของพวกคุณปรับปรุงหรือสร้างขึ้นมาหรือยัง อย่าผูกขาดฝ่ายเดียวทำให้ครบ แล้วก็กล่าวต่อไปว่าคนอย่างหมอปลาสติไม่ดี ก็ขอบอกว่า คนสติไม่ดีอย่างหมอปลาทำงานเพื่อสังคมโดยไม่ได้กินภาษีประชาชน คือหมอปลาบอกว่าผู้มีอำนาจเนี่ยบอกว่าหมอปลา สติไม่ดี แต่ผมฟังสัมภาษณ์ก็คือรัฐมนตรีอนุชานาคาสายที่พูดแบบนี้ก็ตรงกับที่หมอปลาพูด ก็ไม่รู้หมอปลาพูดถึงอ้างถึงนี้คนคนเดียวกันไหม หมอปลาควรจะพูดถึงชื่อนามสกุลท่าน ถ้าแน่จริงนะครับ ส่วนการที่ผู้ใหญ่เนี่ยคำว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็บอกไปเลยว่ารัฐมนตรี ออกมาแบบนี้ผิดปกติ หรือมีชื่อนักการเมือง บางคนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ หมอปลากล่าวว่าเรื่องนี้ไม่รู้ อย่าคิดว่าตนอยู่ฝั่งไหน แล้วก็ต้องมาโจมตีฝั่งนั้นตนอยู่ฝั่ง คนที่เขาเดือดร้อนและเสียหาย ไม่ได้เกรงกลัวอำนาจรัฐหรอก แต่วันนี้พวกคุณกำลังใช้อำนาจของคุณที่ทำถูกต้องหรือเปล่าอย่าผูกขาดเรื่องนี้ฝ่ายเดียว เขากล่าวต่อนะครับว่าที่ผ่านมา หมอปลามีพฤติกรรมบ่อนทำลายพุทธศาสนาเอาหลักฐานที่ไหนมา หมอปลาออกมาเพราะมีพุทธศาสนิกชนมาร้องเรียน ไปอยู่ไหนมาจึงกล่าวหาหมอปลาเช่นนี้ คุณเป็นศาลหรืออย่างไร กล่าวหาอย่างไรก็ว่าไปตนพร้อมสู้ในกระบวนการยุติธรรม ว่าศาลท่านจะตัดสินอย่างไร นะครับ หมอปลาก็พูดไว้อย่างนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าหมอปลาสับสนในชีวิตไหมและการที่หมอปลาอ้าง ทั้งหมดนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นฉากๆผมจะตอบคำถามหมอปลาเป็นข้อๆนะครับ ข้อที่1รัฐธรรมนูญมาตรา67นะครับที่หมอปลาบอกไว้นะครับ เต็มๆมันเป็นอย่างนี้ครับ รัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น ในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือมาช้านาน รัฐพึงส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาการเผยแพร่หลักธรรมของพุทธศาสนาและเถรวาท เพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญาและต้องมีมาตรการและกลไกในการป้องกันไม่ให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาไม่ว่าในรูปแบบใด และพึงส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในการดำเนินมาตรการหรือกลไกดังกล่าวด้วยนะครับที่หมอปลาอ้างก็คือจะอ้างว่า นะครับ อ้างว่า ต้องมีมาตรการกลไกในการป้องกันไม่ให้การบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา ไม่ว่าในรูปแบบใด นะครับ ตอนนี้ก็คือว่า หมอปลาไม่รู้ตัวที่สิ่งที่หมอทำไปทั้งหมดนะครับ มันคือการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนา อันนี้มันเข้ากับรัฐธรรมนูญฉบับ นี้นะครับมาตรา 67 นี้ นะครับ ถูกกำหนดขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้บุคคลแบบหมอปลาและพวก บ่อนทำลายพระพุทธศาสนาครับหมอปลา นะครับการล่อซื้อ การ จัดฉาก การทำทุกวิถีทางทุกรูปแบบเพื่อที่จะให้เป็นคอนเทนต์ แล้วก็ จัดการกับพระอรัชชี นั่นคือการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาครับหมอปลา นะครับแล้วหมอปลาก็อ้างถึงมาตรา 67 ท้ายๆ พึงส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในการดำเนินมาตรการหรือกลไกดังกล่าวอันนี้ถูกต้องนะครับ แต่ที่หมอปลาทำเนี่ย หมอปลาไม่ได้ทำ ตามที่ รัฐธรรมนูญมาตรา 67 กำหนดนะครับการมีส่วนร่วมของหมอปลาเนี่ยมันไม่ใช่ ส่วนร่วมอย่างนี้ อ่าน รัฐธรรมนูญให้แตกฉานหน่อย ส่วนร่วมก็คือเข้าทำตอกออกตามประตู แล้วก็มีประชาชนที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ทำตามรัฐธรรมนูญเยอะแยะมากมายแล้วก็สึกพระไปเยอะแยะ นะครับ ยกตัวอย่างถ้าหมอปลาอ้างแบบนี้ หมอปลาไปเจอพระ เข้าไปในวัด ไปเจอพระ นั่งกินเหล้าอยู่ หมอปลาเดินเข้าไปตบกะโหลกพระเลย อันนี้ถูกต้องไหมอันนี้เป็นการมีส่วนร่วม ในการ ปกป้องพระพุทธศาสนาไหม ไม่ใช่ถ้าหมอปลาเจอพระกินเหล้าหมอจะต้องไปออกหมอปลาก็ต้องไปบอกเจ้าอาวาส หรือไม่ก็ไปบอกไวยาวัจกรวัดไปบอกกรรมการวัด นะหลวงปลาหมอปลาจะถ่ายรูปถ่ายคลิปตอนพระกินเหล้า ไม่ใช่หมอปลาเดินไปตบกะโหลกพระมันคนละเรื่องกัน นะครับ ข้อต่อมา หมอปลาบอกว่าผู้ใหญ่ ไม่ชอบหมอปลา เพราะว่าอยู่กับการเมืองฝ่ายตรงข้าม อันนี้ผิดครับ คำว่าผู้ใหญ่ของหมอปลาก็คือรัฐมนตรี อนุชานาคาสายนะครับฝ่ายตรงข้ามก็คือผู้กองธรรมนัส อันนี้หมอปลาพูด เองเออเองครับ ผมไปถามไปเช็คไปสอบถามจาก นักการเมืองในพื้นที่ เขาบอกว่าผู้กองธรรมนัสไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย และผู้กองธรรมนัสก็ออกมาบอกเองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย กับหมอปลา เป็นการแอบอ้างชื่อของผู้กองธรรมนัสเท่านั้น และผู้กองธรรมนัสมีลูกน้อง เป็นสิบเป็นร้อยคน ผู้กองไม่รู้หรอกว่าใครจะไปทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น ข้อนี้ ผิดครับหมอปลา และท่านรัฐมนตรีเขาไม่ได้ไม่ชอบหมอปลาครับ มันไม่เกี่ยวกันครับ เขาไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมหมอปลาครับ นะ แล้วอย่าเอาผู้กองธรรมนัสมาเกี่ยวครับ ท่านไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย และคนอย่างผู้กองธรรมนัสก็คงไม่ จะทำแบบนี้ด้วย นะครับ ต่อมาผู้ใหญ่เป็นศาลหรืออย่างไร ที่กล่าวหาหมอปลา ไม่ได้เป็นศาลครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นผู้ที่กำกับดูแลสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติครับ ท่านรัฐมนตรีมีหน้าที่โดยตรงในเรื่องนี้นะครับไม่ได้เป็นศาลครับ และท่านก็ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย เข้าไปหาข้อมูลต่างๆที่หมอปลาได้ทำไว้ ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะบุกไปหาหลวงปู่แสง ถ้าเกิดมีข้อมูลที่หมอปลา บ่อนทำลายพระพุทธศาสนาก็จะไปแจ้งความจับเพื่อจะดำเนินคดี นี่เป็นการเข้าตามตอกออกตามประตูครับหมอปลา นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตอบคำถามที่หมอปลา ได้พูดในคลิป ที่ ช่องอมรินทร์ทีวีพุทธอภิวัน นำมา ประชาสัมพันธ์ให้กับหมอปลา นะครับ ทั้งหมดนี้ก็อยากจะบอกว่า อย่าสับสนชีวิตนะครับและอย่าเถียงข้างคู อย่า แถ นะครับผมมีเพื่อนเป็นคนเพชรบุรีเยอะมาก ผมเรียนกับเพื่อนเพื่อนที่เป็นคนเพชรบุรีมา2 ปีเต็มๆ3 ปีเต็มๆผมรู้นิสัยรู้สันดาน กับคนเพชรบุรีคนเพชรบุรีเป็นนักเลงจริง นะครับ ผิดยอมรับผิด ไม่มีเขาแถหรอกครับเพราะนั้นยังไงก็เห็นแก่จังหวัดที่ตัวเองเกิดด้วยจะพูดจาอาโอพาปาใสอะไร นะครับ หมอปลา วันนี้ผมก็ออกมาชี้แจงในฐานะสื่อมวลชนนะครับ เพื่อจะนำเสนอเรื่องราวอีกด้านหนึ่ง ซึ่งสื่อกระแสหลัก เสนอไม่ครบถ้วน ผมก็จะมาเติมเต็มให้ นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Facebook Live กับผมนะครับ กริชพลเดชวิสัยนะครับ ตอนนี้ ก็ยังแจกพระนางพญาสยามอยู่นะครับ ก็ inbox เข้ามานะครับ แล้ว ล็อตแรก100 องค์นะครับ ก็กำลังจะทยอยส่งนะครับ มันต้องพิมพ์ชื่อ นะครับ ชื่อที่อยู่ทุกคนที่ขอมานะครับ หลายคนก็ใจร้อน มาทวงใจเย็นๆครับ กำลังทำอยู่ส่งให้ถึงมือท่านแน่ ไม่ต้องห่วงนะครับ อยากได้ของดีๆต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เสียค่าส่งนะครับ50 บาทนะครับ แล้วก็เข้าไปช่วยกด Subscribe ในช่องกิจโพสต์ Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำเรื่องราวที่เป็นกระแสในสังคม มาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในมุมมองของผมอีกด้านหนึ่ง ที่ ไม่มีใครนำเสนอ นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี